น้ำลายแตก อุ้ยยั่วๆจ้ะยำมะม่วงกุ้งสด สวัสดีจ้ามาพ้อกันคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้าในช่องกินกับอังจ้ะ มื้อนี้ได้เมนูสมแขวจ้ะพี่น้องจ้ายำมะม่วงกุ้งสดจ้ะพี่น้องจ้า กินกับหอมแดงจ้ะ มาเด้อพี่น้องจ้าเมนู ยั่วน้ำลาย น้ำลายแตกได้กินกับน้ำลายแตกล่ะ ขอแพ็คคู่ อืม เดี๋ยว ช่วงช่วง อืม ยำมะม่วงกุ้งสด น้ำแรกน้ำลายแตก อุ้ยยั่วๆจ้ะยำมะม่วงกุ้งสด เข้ากันแห้งจ้ะพี่น้องจ้ะ ยำมะม่วงกุ้งสด อืม กลิ่นหอมแดง กลิ่นหอมแดงขึ้นดัง น้ำตาแตก หอมแดงขึ้นดัง แต่ว่ากับแซ่บ เข้ากันแห้ง อังใส่ถั่วขั่วลงไปนำ มันจะหอมเข้ากันเด้ อืม เบิ่งคลิปนี้ตอนจักโมงจ้ะพี่น้องจ้ะคอมเมนต์ให้อังอ่านเนี่ย คันผู้ใดน้ำลายแตกอะสับบักม่วงแล้วก็มากินซุ่มกันจ้ะ ค่ะห้าง ปีนี้บักม่วง ดอกบักม่วงหลาย บ่คิดว่าสิแซ่บปานนี้ อืม ยำมะม่วงกุ้งสด แซ่บ จี๊ดจ๊าดจ้ะพี่น้องจ๋า อันนี้ก็สิแช่ตู้เย็นเก็บไว้กิน ต่อหลังกล้องเนาะพี่น้องจ๋า จ้าพี่น้องจ๋าคลิปนี้คันกินบ่สุภาพเว้าบ่สุภาพกินมุมมามจังไดขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆจ้ะพี่น้องจ๋า ฝากพี่น้องคือเก่าจ้ะพี่น้องจ๋าฝากให้กำลังใจอังทำคลิปต่อไปให้พี่น้องดูทุกคลิปทุกมื้อ ด้วยการกดไลค์กดแชร์จ้ะพี่น้องจ๋าคอมเมนต์ให้อังอ่านเด้อ รับชมคลิปนี้ตอนจักโมงจ้ะพี่น้องจ๋ารับชมอยู่จังหวัดใด ไปแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณค่ะ